เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการอัพคลิปลงใน Facebook แล้ว มีคนดูแล้วเอ้ยมันไม่ชัด อยากจะทำให้มันชัดแล้วก็เหมือนกับต้นฉบับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเราทำแบบนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ และวันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆ มาฝากเพื่อนๆครับ เพื่อนๆหลายคนประสบปัญหาอย่างนี้ครับ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรก็ตามเพื่อนๆอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาตัดต่อผ่านหลายๆแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมสอนอยู่ในช่อง ABOUTBOY SANOM ก็คือแอป KineMaster นั่นเองครับ และผมก็มั่นใจได้ว่าเพื่อนๆต้องการที่จะได้คลิปวิดีโอที่มีความละเอียดสูง เอาไปอัพใน Facebook ไว้อวดเพื่อนๆนะครับว่าเราไปเที่ยวตรงไหนมาไปกินอะไรนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เพื่อนๆก็เจอกันหลายคนเลยนะครับ ว่าเวลาเอาอัพใน Facebook แล้วเฮ้ยทำไมความละเอียดมันลดลงดูแล้วมันดูเบลอๆมันไม่ชัดเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหาจุดนี้กันครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าทำไม่ยากทำง่ายมากๆเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ในตัวอย่างนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมเซฟมาจาก TikTok ของผมเองเนาะ เรามาดูกันนะครับว่าความละเอียดของคลิปวิดีโอนี้มีเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Samsung S10 Plus นะครับ ซึ่งการตรวจสอบรายละเอียดขนาดของไฟล์จะอยู่ที่มุมบนขวาที่เป็นจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่รายละเอียดครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 21.59 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 1088 คูณ 1920 ก็ประมาณ 1080p ถึง 2K นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้นะครับไปอัพลงใน Facebook นะครับ เพื่อนๆหลายคนเวลาอัปเดตเนาะ ก็จะเข้าไปที่แอป Face โดยตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตคลิปตรงนี้ถูกต้องไหมครับ คราวนี้ว่าถ้าเพื่อนๆไปดูตรงนี้ดีๆครับ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนไปตัวสุดท้ายข้างล่างนะครับ สื่อและผู้ติดต่อตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็บอกว่า อัปโหลดวิดีโอความละเอียดสูงสุดตรงนี้ก็เอาใส่ไปแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะพาอัปเดตแบบชัดเจนเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้ในการอัปเดตคลิปวันนี้นะครับ ผมจะใช้ Google Chrome นะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ใช้ iPhone นะครับ หรือว่า iPad สามารถเข้าที่ Safari ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายจะบอกแบบสั้นๆนะครับในฝั่ง iOS ตอนนี้เอาฝั่ง Android ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่แอป Chrome ครับ เข้ามาสู่ Facebook นะครับ จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ จะขึ้นคำว่า m.facebook.com เราจะบังคับเปลี่ยนให้กลายเป็นหน้าเว็บโดยการกดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่า เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ติ๊กถูกขึ้นไป นะครับ เขาก็จะทำให้มันดูเหมือนเล็กๆลงนะครับ คราวนี้ว่าเพื่อนๆอยากจะให้เป็นหน้าเว็บแบบจริงๆนะครับ สังเกตตรงที่ URL ตรงนี้นะครับ มันขึ้นคำว่า m.facebook ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ โดยการ ติ๊กเข้าไป นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ พิมพ์ว่า www นะครับ .facebook.com แบบนี้นะครับ กดไปได้เลยครับ ถ้าหน้าตาเปลี่ยนไปเหมือนกับคอมพิวเตอร์ นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว สังเกตตรง URL ดีๆนะครับ ลองคลิกดูนะครับ จะขึ้นว่า www.facebook.com นะครับ อันนี้ก็คือถูกเรียบร้อยแล้วเนาะ วิธีการอัพง่ายนิดเดียวครับ เพื่อนๆก็ไปที่คำว่ารูปภาพและวิดีโอครับ แล้วก็เลือกในไฟล์ อาจจะเป็น วิดีโอ นะครับ เราก็เลือกไฟล์ที่เราอยากจะอัพไปเลยนะครับ จึงคลิกไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเลือกครับ เขาก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไป อาจจะใส่แคปชั่น หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ ถามว่าวิดีโอนี้ทำไมอัปโหลดเร็ว เนื่องจากว่ามีขนาดความยาวแค่ 15 วินาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอยากจะโพสต์นะครับ ก็กดโพสต์ได้เลย หรือจะมาเพิ่มข้อความตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างผมจะพิมพ์คำว่า test แล้วกันเนาะ test คลิป by Chrome ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดที่โพสต์ได้เลยครับ ตึ๊บ รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะบอกว่ากำลังประมวลผลวิดีโอ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับขนาดความยาว แล้วก็ขนาดของไฟล์คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆอัปเดตด้วยนะครับ เมื่อคลิปวิดีโออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นตรงนี้นะครับ พร้อมใช้งานแล้ว เพื่อนๆก็เข้ามาดูที่หน้าเฟซของเพื่อนๆได้เลยครับ เลื่อนลงไปดูครับ ก็จะเสร็จประมาณนี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆอัปเดตคลิปผ่านอะไรก็ตามแล้ว ถ้าอัพเสร็จปุ๊บแล้วดูปั๊บ ผมเชื่อเสมอว่า ระบบยังประมวลผลยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ สัก 5 นาที 10 นาทีก็แล้วแต่นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ไม่ใช่อัพเสร็จปุ๊บดูปุ๊บแล้วเฮ้ยมันไม่ชัด ไม่ใช่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขากำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดดูในแอปของ Facebook กันครับ ให้เพื่อนๆไปที่แอป Facebook ครับ แล้วก็เลื่อนมาสู่หน้าเฟซของเพื่อนๆนะครับ ลองกดดูครับ เราลองมากดตรงนี้ครับ เครื่องหมายการตั้งค่านะครับ วิดีโอนี้จะอยู่ที่ 144p ถึง 240p นะครับ ซึ่งเขาก็เขียนอธิบายว่าเล่นวิดีโอด้วยคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่มีนั่นเองนะครับ เราลงคลิปไป 2 นาทีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับว่าหลังจากที่เรารอไปสัก 4-5 นาทีนะครับ คลิปจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ครับลองกลับมาดูคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อผ่านไปสักประมาณ 2 นาทีนะครับ เราเลื่อนลงมา คลิกที่คลิปวิดีโอครับ มันยังดูไม่ชัดเท่าไหร่ลองไปดูที่ตั้งค่าดูครับ ตั้งค่าครับ ตอนนี้ขึ้นมานะครับ 720p แล้วนะครับ นั่นก็หมายถึงตามที่ผมบอกเลยใช่ไหมครับว่าถ้าอัพคลิปเสร็จปุ๊บ ถ้าดูปั๊บความละเอียดต่ำแน่นอนนะครับ เพื่อนๆรอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบของ Facebook กำลังประมวลผลให้อยู่นะครับ และนั่นก็คือวิธีการอัพคลิปลงใน Facebook ของฝั่ง Android นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในฝั่งของ iOS ดูนะครับ ผมขออนุญาตใช้ iPad Gen 7 ในการพาเพื่อนๆทำนะครับ โดยวิธีการก็คือให้เพื่อนๆใช้แอปของ Safari ที่มากับเครื่องของเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะครับ ใช้ได้ทั้ง iPhone iPad แล้วก็ iDevice ที่สามารถเข้า Safari ได้นั่นครับ วิธีการก็คือเข้าที่ Safari ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าสู่ Facebook ของเพื่อนๆไปเลยนะครับ หน้าตานี้ก็จะคล้ายๆกับเป็นหน้าตาของมือถือนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปเปลี่ยนให้กลายเป็นของเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ วิธีการไปตรงนี้ครับ A เล็ก A ใหญ่ข้างบนตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่า Request Desktop Website นะครับ จึ้งแบบนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง ถ้าเปิดมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ยังไม่ใช่หน้าตาของเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อนๆต้องไปสังเกตตรงที่ URL ข้างบนตรงนี้ครับ คล้ายๆกันกับฝั่ง Android เลย กดเข้าไป เห็นไหมครับว่าเป็นคำว่า m.facebook อยู่ เราจะเปลี่ยนให้กลายเป็น www นะครับ www.facebook.com แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด go ได้เลยครับ หน้าตาของเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับที่อยู่ในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปนั่นเองนะครับ วิธีการอัปเดตของคลิปนะครับ ง่ายๆเหมือนกันกับฝั่ง Android ก็คือไปตรงนี้นะครับ รูปภาพและวิดีโอครับ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่า Photo Library นะครับ หรือว่าคลังภาพเนาะ ไปที่คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการ ผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ กดเข้าไป แล้วกด Done ครับ ตึ้ง เราก็มาพิมพ์นะครับนิดหนึ่งแคปชั่นนิดหนึ่งผมใช้คำว่า test Safari เนาะ อัพ อัพคลิป แบบนี้เนาะจะได้รู้ว่าอันไหนเป็น Safari อันไหนเป็น Android นะครับ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอของเพื่อนๆกำลังอัปเดตเข้าสู่ Facebook นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ความยาวและก็ขนาดของไฟล์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นหน้าจอลักษณะแบบนี้ก็หมายถึงว่าอัพเสร็จแล้วเราก็สามารถกดที่โพสต์ได้เลยครับ ปึ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้วิดีโอประมวลผลนะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้คล้ายๆกันกับฝั่ง Android เลยนะครับ ครับตอนนี้คลิปวิดีโอก็อัพลงใน Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกแบบนี้อีกครับว่าถ้าเพื่อนๆอัพคลิปเสร็จแล้วไปกดดู เชื่อเสมอว่ามันยังไม่ชัดแน่นอนครับ ต้องรอสักระยะหนึ่งอย่าใจร้อนนะครับใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตคลิปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะยังไม่กดดูนะครับ รออีกสักประมาณ 2 นาที เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเนาะ ครับมาที่ฝั่งของ Android เรามาเช็คหน้า Facebook ของเราเลยนะครับ คลิปที่อัพไปแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ ไปที่ตั้งค่าดูครับ 720p เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการอัพคลิปลงใน Facebook ให้ชัดๆนั่นเองเนาะ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คให้ดีว่าเพื่อนๆเข้า www.facebook แล้วหรือยังนะครับ และที่สำคัญเลยเวลาเพื่อนๆอัพคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดดูเลยนะครับ ความละเอียดอาจจะไม่ค่อยสูงมาก รอสัก 1-3 นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วลองกดดู และนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอัปเดตคลิปลงใน Facebook ไว้อวดเพื่อนๆ หรือว่าเก็บไว้เป็น memory กลับมาดูในปีถัดไป นะครับ จะได้เห็นคุณภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับ ดีกว่าการอัปเดตลงผ่านแอปของ Facebook โดยตรง ซึ่งจะบีบความละเอียดลงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทดลองใช้ได้นะครับ และถ้าได้ผลดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ลองมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ยินดีที่จะรับฟังและก็ปรับปรุงแก้ไขร่วมกันครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการอัปเดตคลิปลงใน Facebook ให้เพื่อนๆชมนะครับ และถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดกับการตัดต่อคลิปวิดีโอรวมถึงเทคนิคดีๆในการใช้มือถือ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งในช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนทั้งหมดของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ